สวัสดีครับ
สวัสดีครับกุ้ง
วันนี้เราจะไป บางแสน
บางแสนเป็นถิ่นดีเลย
ไปเดินทาง
Let's go
สวัสดีบางแสน
Hi อย่าเพิ่งปิดคลิปนะลูกปิดอย่างเดียวเลยคลิปจะเปิด
<laughs> เริ่มลูกเพื่อเริ่ม วันนี้เราเข้าพักที่ Heritage บางแสนนะจ๊ะ
เราเพิ่งมาถึงเชียร์
เราเพิ่งมาถึง เพิ่งมาเช็คอิน เอ๊ะคุณเป็นใครอ่ะ
แล้วใครเป็นคุณน่ะ
คุณเป็นใคร
ใครเป็นคน
เราได้ห้องอะไรจ๊ะ
4 1 2 3
ไป ตอนนี้เราได้อาคาร4เดี๋ยวเราจะเก็บข้าวของ กัน แล้วก็จะพาเด็กๆไป เล่นน้ำ 4123 ไป อยู่ข้างหน้านี่แหละ น่าจะอยู่แถวๆนี้ลูก ไป 4123 เกือบสุด ไม่หลงห้อง <laughs> เจ๊ อูด <laughs> ฮะรีวิวห้องสิลูกอ่ะ ห้องก็2เตียง นะครับผมก็ตรงด้านหลังห้องก็ติดลานจอดรถก็มี สวน เล็กๆเบาๆ ก็ ด้วยราคาที่เราจ่ายไป 2,000 กว่าบาท บางแสนใกล้ๆบ้าน ทิพย์ชุกละหุก ผมว่าก็โอเคสมน้ำสมเนื้อไม่ได้ ราคาแรงจนเกินไป ดูห้องน้ำนะ ผมชอบที่นี่ห้องน้ำคือ ชักโครกอ่ะมันก็แบ่ง ห้องหนึ่งอาบน้ำตรงนี้ อีกห้องหนึ่ง แยกห้องกัน ก็ไม่รบกวนกัน นะครับผม ไป เร็ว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 
มองซ้ายมองขวารถด้วยนะลูก
ทางซ้ายลูกทางซ้าย
เออ
พ่อมันอยู่ไหน
อยู่นู่นมันสไลเดอร์จากถึงนู่น เอาวิ่ง วิ่งข้างหลังก็เซ็กซี่เลย ไปวิ่งนำพ่อไปเลย วิ่งนำพ่อเลย วิ่งนำ
<laughs>
วิ่งนำไปอีก
ระวังล้มระวังล้ม โอ้โหนู่นสระว่ายน้ำ ไปแล้วไปเร็วเดิน โอ้ย <laughs> ไปเร็วลูก
นี่นกกินน้ำ
สระว่ายน้ำของโรงแรมเฮอริเทจนะครับผม จะพยายามถ่ายให้น้อยที่สุดติดคนเยอะ ตอนนี้เรามาเที่ยวกันที่ตลาดแพปลา ครับผมก็มาเริ่มกันข้างในเลยแล้วกัน ตรงที่จอดรถมัน คนเยอะ โทษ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  เดี๋ยวเราจะ มันเป็นร้านอะเล็กๆอะเลาะกินไปเรื่อย เดี๋ยวร้านแรกเลยที่เราจะกินกันนะวันนี้นี่ มาแล้วจองโต๊ะได้แล้ว เมื่อกี้สั่งหมึกกล้วยซาซิมิไป500หอยจอบ300ทำสุกแล้วก็ทำอะไรไม่รู้ละ ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราจะกินน่าจะได้กินไอ้หมึกโวยวาย ไอ้หมึกโวยวายโดนกูแน่หนึ่งตัว แล้วก็ ครับผมเท่าไหร่ครับผม ครับผม 1,500 บาท แล้วก็เราสั่งปลาไทย400 บาทไปด้วย รวมเป็น500 บาท อันนี้เขาเก็บตังค์เลย สั่งไปแล้วจ้ะหนึ่งตัว หมึกสาย อันนี้เป็นปลาไทยนะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วกินไปเลย อันนี้สดไหม เวลาดูว่าปลาหมึกตายใหม่ๆไหมดูที่สีมันจะวิบวับวิบวับวิบวับ
พ่อไม่เมื่อกี้หนูเห็นขยับ
ใช่มันขยับลูก
ดูที่หมดใหม่
หนวดหมึกนี่เขาบอกว่าต้องเอาอันนี้นะครับเทลงไป
พร้อมนะ
พร้อม โอ้ยดีเป็นไงล่ะ ยุบจับยุบจับยุบจับเลย อันนี้คือไอ้หมึกโวยวายที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับผม
ถ่ายตัวเองมา ถ่ายให้
<laughs> เมียกินก่อนเลย
ไม่ถ่ายให้มา ขออีกทีหนึ่งตอนยุบยุบ
แม่รู้
เกาะปากไหมเกาะปากไหมพ่อ ไหน เอ้ยเอาเลย
สาย300เมื่อกี้โอน
พูด เกาะปากไหม
เนื้อตึง กรอบ ไม่ได้คิดว่าจะนิ่มๆ
ตึงจริง ก็ลืมใส่ซอส
ตึงแบบสู้เลย
จ๋า
ตึงสู้เลย
เอ้ยจะกิน พ่อ
เอาสิ ก็เอาสิ
เอา จะกินโชว์แล้ว
มาเดี๋ยวพ่อทำให้มันเล็กๆหน่อย
โอ้ยเก่ง กินได้นี่เก่งสุดยอดเลยหากินยากเลยนะลูก อือหือ เป็นไง
อร่อยไหม วุ้นวุ้น
หนุบๆนะ
หนูชอบ
หนูชอบโอ้โห
หนูชอบเอาอีกนะ
หนูชอบโอ้โห
แม่ปัดหนูจะตะแลน
ของลูกค้า127ใช่ไหมขาดหนึ่งเมนูนะครับผม
ครับผม
127จ้ะ
อ่า
ลูกสาวบอกว่าชอบกินเฉยเลย
อันนี้จะเป็นหอยจอบนะครับ
หอยจอบมาแล้ว
ใช่อันนั้นจะเป็นเนยกระเทียมกับ ซาซิมินะครับ
อ๋อที่หอมๆคืออันนี้นี่เอง อ่ะหอยจอบป๊าป๊า
ถ้าขาดเหลืออะไรขอได้นะครับบอกได้เลยครับ
ครับผม
ขาดเบียร์ค่ะ
ถามเบียร์มีแล้ว
ซื้อไกลมากเลย
เอ้ย
หนูอะ
หอมมากแม่
โหดมากใช่ไหมหนูอยากเป็นสวยโหด
อันนี้จะเป็นหมึกกล้วยครับแต่ถ้าเป็นหมึกกระเล็บก็
แม่มือดึงหน่อยสิ อ่ะนี่จิ้มน้ำจิ้มด้วย
มี
อือหื
ปลาหมึกสดๆนะคะไปเออกิน
อ
เดี๋ยวดิ้นแบบ
นี่เดี๋ยวพ่อจิ้มให้ อร่อยไหม กามจัมโบ้ หยอกเล่น อันนี้เป็นกุ้งเลยครับผม
กุ้งลายเสือพี่กุ้งธรรมชาติเลยครับ
กุ้งลายเสือ อันนี้มีสองตัวแต่ว่า เราเลือกตัวใหญ่อยากกิน ก็ขอต่อราคาเข้าไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวดู โอเค ก็คือเป็นๆเลย
ไลฟ์ไม่ได้ราคา มันไลฟ์ไป
อันนี้คือเป็นๆนะ
เอาเอสไหมพี่
โอ้อีโต้ มาแล้ว
ยังไม่ตาย
โอเคเอา
ปลาก็หมดไปแล้ว
ทำไมมันหมดเร็วจังเลยวันนี้คนเยอะ
ใช่ครับของมันแบบว่านานๆมาทีเนี่ยฮะ
อ๋อ แล้วอย่างไอ้กุ้งนี่มีทุกวันไหม
กุ้งไม่มีทุกวันพี่เพราะว่า
ไม่ทุกวัน
หายากครับว่ากุ้งลายเสืออย่างนี้กุ้งธรรมชาติครับ
โอ้
ไม่ใช่น้ำใครอ่ะน้ำไม่เป็นเหรอ เออ
อันนี้เบิร์นไฟเพื่อเลาะเนื้อ เพื่อให้เนื้อมันสะดุ้งออกจาก เปลือก ไม่งั้นถ้าฝืนเลาะไปโดยที่ไม่ลนไฟบ้างเนี่ยเนื้อมันจะติด ซึ่ง มันก็กินมันก็จะเสียเนื้อตรงนั้นไปที่ติดกับเปลือก อันนี้เป็นเทคนิคที่ใช้ในการเลาะเอา เนื้อกุ้งออกจากเปลือก
เขามี เราอยู่ที่ ออนที่ออน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวหล่น
หนูก็ลองบอกพี่มันเข้าระบบมันเข้าเงินพี่นะ
ระวังหัก
พี่ลองเช็คในบัญชีพี่ดูแต่ว่าพี่จะโอนมาจ่ายหนูต่อได้เลยนะประมาณนั้นนะโอเค
อ่ะใส่ปาก มันมี spicy นิดนึง เทอริยากิกับ spicy ปลาหมึกกุ้งแล้วก็อะไรนะปู
รอ1 ชั่วโมง
เออ รอหนึ่งชั่วโมง
<laughs> เพิ่งจะเอามาอารมณ์ดี ทั้งเทปไม่ได้ถ่ายเลย มีคนปวดท้อง <laughs> คนปวดท้องทั้งเทปโอ้ย เก่ง <laughs>